สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักบอนสีนะคะ วันนี้ค่ะจะพาเพื่อนๆนะคะ มารับชมความสวยงามนะคะ ของบอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีต้นนี้นะคะป้าแต้คิดว่าเพื่อนๆที่รักบอนสีทุกคนนะคะ น่าจะรู้จักกันดีนะคะแต่ป้าแต้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มารับชมสวยงามของเขานะคะ บอนสีต้นนี้มีชื่อว่าบอนสีไก่สุดสงวนนะคะ ซึ่งอยู่ในตับไก่นะคะเพื่อนๆนะคะ จะมีลักษณะที่สวยงามมากๆค่ะ ก็คือจะมีลักษณะเด่นที่ใบนะคะ ใบของเขานะคะ ตรงกลางใบนะคะ จะกัดเป็นสีชมพูเข้มค่ะ กระจายไปเกือบทั้งใบนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็การกระจายการกัดสีของเขานี้ก็ขึ้นอยู่กับอายุของ หัวบอนและก็อายุของเขานะคะ ว่ามีอายุมากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อนๆถ้าเขามีอายุมากนะคะ การกัดสีของใบก็จะกระจายไปทั้งใบเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับไก่สุดสงวนนะคะ ซึ่งไก่สุดสงวนนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะใบที่เป็นบอนใบไทยนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นรูปหัวใจนะคะ ปลายใบแหลมนะคะ หูของใบจะสูงค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็รอยหยักระหว่างหูนะคะ รอยหยักระหว่างหูจะยังหยักไม่ถึงสะดือนะคะ สะดือเขาจะอยู่ตรงนี้ค่ะ สะดือของเขาก็จะเป็นสีแดงนะคะ เส้นกระดูกของเขาก็จะเป็นสีแดงนะคะ แดงออกชมพูเข้มนั่นแหละค่ะ เห็นไหมคะ เส้นกระดูกนะคะ จะกัดเป็นสี แดงเลยค่ะ แดงออกชมพูเข้มเลยนะคะ พื้นใบของเขานะคะ ปกติถ้ายังไม่กัดสีนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวค่ะ สีเขียวแก่เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่พอเริ่มกัดสีแล้วนะคะ เขาก็จะ กัดสีจากตรงกลางใบมาก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มกระจายไปตามขอบใบนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าอายุของ ไก่ตัวนี้นะคะ จะมีอายุมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้ามีอายุที่มากนะคะ การกัดสีของใบที่เป็นสีชมพู หรือว่าสีแดงนี้ก็จะ กระจายไปได้กว้างจนเกือบขอบถึงขอบใบเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งลำต้นของไก่สุดสงวนนะคะ ก็จะมีลำต้นที่เป็นสีดำนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สีดำค่ะ แล้วก็จะมีจุดเสี้ยนนะคะ จุดเสี้ยนเล็กๆนะคะ กระจายไปทั้งลำต้นนะคะ เห็นไหมคะ โคนต้นก็จะออกเป็นสีดำนะคะ แต่ก็จะไม่ใช่ว่าจะดำอย่างเดียวนะคะ ก็จะมี สลับกับสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลออกก้านบัวอะไรนะคะเพื่อนๆนะคะ ปลายก้านนะคะ ที่ติดกับ ใบนั้นก็จะออกเป็นสี ออกชมพูอ่อนๆนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะหลังใบของเขานะคะ ลักษณะหลังใบของเขาก็จะเห็น การกัดสี ที่เป็นสีแดงนะคะทะลุมาหลังใบเลยนะคะ จะมองเห็นเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ซึ่ง ไก่ตัวนี้นะคะ ป้าแต้ก็ได้เลี้ยงเข้ามาตั้งแต่เขายังเป็น เด็กๆอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ก็เริ่มจะมี ใบที่ใหญ่นะคะ แล้วก็การกัดสีที่กว้างนะคะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งฟอร์มกอนี้ก็ได้ทิ้งใบไปหลายครั้งหลายใบแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทิ้งไปแล้วก็เขาก็จะเกิดหลอดใหม่หรือว่าใบใหม่ขึ้นมาทดแทนนะคะเพื่อนๆ นะคะ อันนี้คือแรกๆนะคะ ตอนเขาเป็นเด็กๆ ใบเป็นเด็กๆก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็จะมี เส้นกระดูกที่เป็นสีชมพูนะคะ ก็จะเริ่มกัดสีนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มกัดสีจากจุดขาวๆนะคะ ก็จะเริ่มกัดสี ขาวแล้วก็มี สีชมพูอยู่ด้านในของเม็ดสีขาวนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้คือวิวัฒนาการของเขานะคะ กว่าจะได้มาเป็นใบที่สวยงามแบบนี้นะคะ เป็นบอนไทยนะคะ ในตับไก่ที่น่าเก็บตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ เป็นที่นิยมค่ะเพื่อนๆ เป็นที่นิยมมากเลยค่ะสำหรับ บอนสีไก่สุดสงวนนะคะ ฟอร์มกอนี้ก็เป็นไก่สุดสงวนเหมือนกันนะคะ แต่ ทำไมพื้นใบเขาเป็นสีเขียวอ่อน อันนี้ป้าแต้ก็ คิดว่าเขาน่าจะขาด สารอาหารนะคะ หรือไม่ก็ ดินอาจจะมีอินทรีย์ วัตถุที่ไม่ครบถ้วนนะคะทำให้ใบเขาออกเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ ออกเหลืองๆนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ก็ก้านใบก็เหมือนกันนะคะ แต่สำหรับฟอร์มกอนี้สวยงามมากเลยนะคะ ตอนแรกก็จะมีใบลักษณะใบเป็นแบบนี้นะคะ หลายใบทีเดียวค่ะ แต่ว่าเขาก็ อย่างว่านะคะ ทิ้งใบไปตามกาลเวลานะคะ ก็จะมี ใบใหม่ขึ้นมาทดแทนนะคะ เป็นวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตนะคะ ไม่ว่าคนหรือต้นไม้นะคะเพื่อนๆนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะป้าแต้ก็พาเพื่อนๆนะคะ ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ ได้เข้ามารับชมนะคะ ความสวยงามของ บอนสีไก่สุดสงวนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ ก่อนจากลากันไปก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องป้าแต้storyให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้คนทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับบอนสีนะคะ ได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆนะคะ มาให้เพื่อนๆที่รักบอนสีได้รับชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ